สวยครับ
ครับ วันนี้น้องทาน้องแทนอยู่ที่ไหนครับ
อาหารปลา
อยู่ที่ป้าบุญคาเฟ่ครับ วันนี้น้องแทนมาที่พัทยาครับ อยู่ป้าบุญคาเฟ่ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะครับ
นี่ปลา
นี่มีปลาคาร์ฟเยอะแยะเลยปลาเดี๋ยวเราไปข้างในกันไปที่โต๊ะกัน นี
ให้อาหารปลากัน
่ สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ด้วยนะครับ
ไปอาหารปลากัน
ในเนี้ย ครับไปให้อาหารปลากันไหนพี่แทนเดินไปสิดูซิอุ้ยมีเด็กๆนี่ปลาคาร์ฟอันนี้เป็นบ่อปลาคาร์ฟตัวใหญ่เลย โอ้ปลาคาร์ฟเต็มเลยสวยจังเลย ไป ไปไปกับมามิ น้องแทนเดินไป เดินทางนี้ครับลูก นี่ เป็นสวนอาหารนะเพื่อนๆ เพิ่งเปิดใหม่ บรรยากาศดีมากวันนี้แดดไม่ร้อนด้วย ไปแล้วนี่หมามิเอาหมาของหมามิมาด้วย หมาของพี่แทนชื่อว่าปันปัน นู่นเดี๋ยวไปให้ที่โต๊ะเดี๋ยวไปให้ที่โต๊ะ
ให้อาหารปลา
มา นี่เรามานั่งที่โต๊ะเราแล้ว เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันนั่งลงนั่งลงครับนั่งลงครับอุ้ยลุกไหม อ่าหย่อนขาลงไปได้ เอามามามา เอาให้อาหารปลาเลยอุ้ยนี่ปลาคาร์ฟเต็มเลยเพื่อนๆดูสิ โอ้ให้ทีละนิดสิโห โอ้ my god ให้ทีละนิดให้ให้ทีละน้อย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  ไหน โอ้โหเต็มเลยปลาคาร์ฟว้าว โอ้เกินไปน่ะน้องปันปันน่ะทำดีๆหน่อย เลอะไปหมดนะปันปันนะ ปันมานี่ ว้าวว้าว ว้าว ไหน โอ้โห ปลาคาร์ฟเต็มเลยว้าย มันดีดดูสิบรรยากาศน่านั่งมากเลย โอ้ อ่าให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย ว้าวเต็มไปหมดเลยปลาคาร์ฟ เยอะมากเลยนะเนี่ยเพื่อนๆดูสิเป็นบ่อยาวรอบร้านเลย โอ้โหไหนเอาให้เอาให้ เอาให้เอาเอาให้ปลาเอาให้ปลาทีละนิดนะ โอ้โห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  สุดยอดโอ้ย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 
ก็ดีใจ
อ้าวอ้าว นี่ โอ้โอ้โอ้ my god my god my god สุดยอดอุ้ยมีเป็ดด้วยน้องแทนเอามาให้เป็ดหน่อยเร็วเอาอาหารมาให้เป็ดหน่อย อาหารให้เป็ดหน่อยอู้มีเป็ดด้วยเพื่อนๆเป็ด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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็ดมากินอาหารแย่งกับปลา <laughs> ว้าวสุดยอด หมดแล้วอู้ปลาเต็มเลย โอ้โห มันจะดีดใส่พี่แทนแล้ว มามานั่งมานั่งมานั่งระวังระวังระวัง เป็ดกับกาบโอ้โอ้โอ้เป็ดมันแย่งอาหารกับปลากินกันใหญ่เลยแฮะ
อุ้ย
อุ้ยเดี๋ยวจะตก
อุ้ย
อุ้ยเป็ดกับกาบ ดูสิปลาสวย นี่ บรรยากาศดีมากเลย ว้าวอุ้ยที่นี่เขามีฟาร์มไก่ด้วยมีคอกไก่ด้วย
พวกไก่
น้องแทนดูสิอุ้ยดูสิมีไก่ตัวเล็กสีดำ ดูสิไก่ไก่สีดำอ่ะมันเป็นไก่แบบขนขน ไหนมาดูตรงนี้เร็ว
ต่อไป
นี่ไง ดูสิ มันเป็นไก่แบบมีขนว่าเหมือนหมาเลยอ่ะ นั่นน่ะมีลูกมันด้วยเต็มเลยน้องแทนเห็นไหมมีลูกมันเต็มเลยอยู่ในนั้นอ่ะ ว้าว ปันปันไปไหน ปันมานี่
ผู้ขันด้วย
นี่ ใช่
ผู้ขัน
ดูสิดูสิ น่ารักจังเลยอุ้ยดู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 อันนี้สิน้องแทนมาดูตัวนี้สิ นี่ไง นั่นน่ะเห็นไหมไก่มีขน
ไง
แปลกจังแฮะ
ฝนจะตกแล้ว
ไก่ ฝนจะตกแล้ว มา <laughs> ตรงนั้นตอนนั้นน่ารักนี่ตัวนี้มันเดินมานี่แล้วไปเถอะไปกันดีกว่า ชอบไหม โอเคปะ ปะเพื่อนๆคลิปนี้พี่แทนก็ขอลาไปก่อนนะคะฝนจะตกแล้วเดี๋ยวพี่แทนจะพาไปท่องเที่ยวที่ไหนอีกปะฝากเพื่อนๆกดติดตามให้พี่แทนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่แทนด้วยนะครับลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายก่อนเร็ว
อันนี้ไก่ บายบาย
บ๊ายบาย
ดูสิ
ไก่ ไก่มาหาไก่มาหาน้องแทน
ไก่สีดำ จะเป็นไก่ดำ
เออ <laughs> ป่ะป่ะป่ะ